นะคะ มาชวนพี่ดาวไปอาบน้ำพร้อมกันนะคะแม่ๆอากาศร้อนนะคะ สาวๆของเราอยากเล่นน้ำโอ้ไม่ยอมกินอ้อยถือมาฝากพี่ดาว <laughs> โอ้พี่ดาวคำหมื่นนะคะถึงไม่น่าล่ะน้องไพว่าทำไมคาบอ้อยมาไม่ยอมกินสักทีโอ้จะเอามาฝากเพื่อนนะคะ <laughs> ตกใจตกใจมีหันมามองด้วย มีหันมามองน้องน้ำนะคะ เสียงน้องน้ำวิ่งตามหลังมานะคะตกใจ สามสาวนะคะแม่ๆขนาดสามสาวยังขนาดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้จะพาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ไปอาบน้ำกับคำหมื่นกันนะคะแม่แม่เพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะแม่แม่ โอ้ดูบ้านท้ายนะคะ รีบจังเลยคำหมื่น <laughs> เสาบ้านภูผานะคะแม่แม่เสาบ้านภูผานะคะโอ้ยน้องหมาเยอะจังเลยคู่อริเยอะจังเลยคำหมื่น <laughs> คาบอ้อยไว้ทำไมไม่ยอมกินคำหมื่นคู่อริเยอะนะคะแม่แม่น้องหมานะคะ ดูน้องหมาเอา <laughs> คำหมื่นว่ารถใครวะ รถพี่ดาวนะคะ พอดีพี่ดาวทำบ้านนะคะ ก็เลยได้เอารถมาจอดไว้ค่ะด้านนอก ขนาด6 โมงแล้วนะคะแม่ๆอากาศก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนกลางวันน้องไผ่เติมน้ำให้กับสาวๆของเราบ่อยมาก เพราะว่าอบอ้าวนะคะ โอ้ยพี่ดาวอยู่บ้านด้วย พี่ดาวไปอาบน้ำกันเถอะ ดูหาง โอ้ดูพี่ดาว คาบอ้อยไม่ยอมกินอ้อยนะคะ พี่ดาวก็ยังไม่อาบน้ำพี่ดาวกำลังจะไปอาบน้ำเหมือนกันนะคะแม่ๆ นี่นะคะพอดีเลยนะคะมีเพื่อนอาบน้ำนะคะ ดูฉี่ราดบ้านพี่ดาวอีกแล้ว นะคะ พี่ดาวเป็นยังไงบ้างได้ยินข่าวว่าพี่ดาวเมื่อวานไม่สบาย ดูพี่ดาวนะคะ <laughs> นะคะ มาชวนพี่ดาวไปอาบน้ำพร้อมกันนะคะแม่ๆอากาศร้อนนะคะ สาวๆของเราอยากเล่นน้ำโอ้ไม่ยอมกินอ้อยถือมาฝากพี่ดาว <laughs> โอ้พี่ดาวคำหมื่นนะคะถึงไม่น่าล่ะน้องไพว่าทำไมคาบอ้อยมาไม่ยอมกินสักทีโอ้จะเอามาฝากเพื่อนนะคะ นะคะ ไปอาบน้ำกันนะคะ มีเพื่อนอาบน้ำแล้ววันนี้ ลมนะคะแม่ๆแต่เป็นลมเอ้าอ๋อคันคันคันถูหน่อยถูหน่อย <laughs> เออรีบรีบ <laughs> อยากถูก็อยากถูนะคะแต่กลัวเพื่อนไปก่อน พี่ดาวน้องบัวตองคำหมื่นนะคะพี่ดาวบอกว่ามาอาบน้ำอาบน้ำนะคะอากาศร้อนๆจะพาสาวๆนะคะแม่ๆไปมุดน้ำนะคะ บัวตองก็มากับพี่ด้วยนะคะ คำหมื่นบอกว่าบัวตองเดินก่อนเลยคำหมื่นอยู่ข้างหลังเองนะคะ
ก้มที่นะ
นะคะ ยังดีนะคะแม่ๆที่หมู่บ้านของเรามีสระน้ำขนาดใหญ่นะคะ ให้น้องช้างของเราได้ลงเล่นอาบผ่อนคลายนะคะ บัวตองบอกว่าชอบมากเลยพ่อชอบมาอาบน้ำที่สระนะคะช้างทุกเชือกนะคะก็ชอบเวลาอาบน้ำที่ได้มาอาบน้ำที่แบบลงสามารถลงได้นะคะผ่อนคลายอาบได้ทั่วตัวเย็นสบายนะคะบัวตองรีบมาก <laughs> ห้ามล่าเริงนะบัวตองควันโต้งดุบัวตองแล้วนะคะดูหางดูหางหยุดหยุดเบรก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  <laughs> โอ้ คุณปู่เปียกแน่นะคะแม่แม่ โอ้ยโอ้ยคำหมื่นตกใจน้องน้ำนะคะแม่แม่ โอ้ ตกใจตกใจมีหันมามองด้วย มีหันมามองน้องน้ำนะคะ เสียงน้องน้ำวิ่งตามหลังมานะคะตกใจ สามสาวนะคะแม่แม่ขนาดสามสาวยังขนาดนี้ ขนาดสามสาวยังขนาดนี้นะคะแม่แม่เสียงลั่นบ้านเลย อาบน้ำอาบน้ำไปน้ำลึกๆหน่อย คำหมื่นอาบน้ำครึ่งตัว ถ้าเกิดว่าอาบน้ำแล้วมาเจอเพื่อนๆนะคะแม่แม่คำหมื่นของเรานี้จะไม่ค่อยอาบน้ำเสร็จนะคะ รีบกับเพื่อนนะคะ เอาลงลึกๆลงลึกๆพี่ดาว ดูบัวตองบอกเย็นสบายมากเลยพ่อ <laughs> ชุลมุนวุ่นวายยังไงก็ไม่รู้นะคะแม่แม่โอ๊ย บัวตองก็ไม่ใช่ย่อย บัวตองก็เสียงดังคำหมื่นก็เสียงดังนะคะ คำหมื่นมาลุ้นกันนะคะแม่แม่ว่าคำหมื่นของเราอาบน้ำจะเสร็จไหม บัวตองมุดน้ำหน่อยบัวตองมุดน้ำ <laughs> บัวตองไม่รู้จักมุดน้ำ <laughs> โอ้มุดน้ำเป็นอยู่โอ้พี่ดาวบอกว่ามุดน้ำมุดน้ำบัวตองมุดน้ำ <laughs> นอนอาบให้เย็นสบายหน่อยคำหมื่นอย่ารีบนะคะคำหมื่นเวลาอาบน้ำแล้วมาเจอเพื่อนๆคำหมื่นจะรีบนะคะ ดูบัวตองพี่หมื่นดูไปกอดพี่ด้วยนะคะพี่หมื่นเย็นสบายดีไหม ดูนะคะ <laughs> บัวตองเองก็คึกคักนะคะ บรรยากาศนะคะแม่แม่ถ้าไม่ค่ำจริงๆนะคะแดดก็ไม่หมดนะคะแม่แม่ โอ้ดูบัวตอง เย็นสบายหนูชอบนะคะน้องก็ชอบมาอาบน้ำกับพี่ๆนะคะบัวตองบอกว่าไปหาพี่ดาวก่อนนะโอ้ยังไม่อยากขึ้นนะคะแต่คำหมื่นของเรานะสิดู <laughs> เอาแล้วมันจะเป็นยังไงชุลมุนวุ่นวายยังไงก็ไม่รู้นะคะโอ๊ย มาอาบน้ำมีเพื่อนนี้แม่แม่ว่าดีไหมหรือว่าไม่ดีอู้บัวตอง <laughs> คุณปู่นะคะแม่เปียกหมดโอ้โอ้คำหมื่น วันนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะแม่สามสาวโอ้ ดูพี่ดาวนะคะโอ้ ดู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  อะไรก็ไม่รู้นะคะแม่ ดูดูพี่ดาวบอกว่า ไปหาพี่แล้วหมุนไปหาพี่แล้วทีนี้ บัวตองกลัวอะไร เล่นน้ำแรงนะคะแต่ละเชือกนะคะ โอ้ วันนี้จะได้กลับบ้านไหม โอ้ดูเสียงบัวตองนะคะแม่ดูเสียงบัวตอง โอ้ส่งเสียงดังจังเลยเอากลับบ้านขึ้นบ้านค่อยค่อยค่อยเดินช้าๆ ดูพี่ดาวอะไร ชูงวงหาอะไรพี่ดาว ชูงวงหาหนุ่มแน่ๆเลย โอ้ โอ้ดูเจ๊หมื่นดูหาง <laughs> ก็หมื่นตกใจน้องน้ำนะคะแม่ ดูหาง ดูนะคะ
หางสี่เลยทั้งพี่ทั้งน้องเลยหางมาลงเลย
คำหมื่นจะกลับถึงบ้านไหม
บอกว่าสาวเฒ่าอารมณ์ดีดูแม่โอ้ยดูเบิ่งเปล่าแฮะ
แก่แค่อายุ อายุไม่สำคัญนะคะแม่ อายุไม่สำคัญนะคะ อายุเป็นแค่เพียงตัวเลขนะคะ นะคะ จะถึงบ้านไหมคะหมื่น
เดินไปแล้วก็คุยกันไป เจ๊นี่จะพาน้องขึ้นอย่างเดียวเลย
เนาะคำหมื่นไม่ดูแลน้องเลยจะพาน้องล่าเริงอย่างเดียวนะคะ นะคะ แม่ดีน่ามาอาบน้ำแล้วนะคะสามสาวของเราจะกลับถึงบ้านไหม <laughs> เอาเป็นยังไง ไม่อยากกลับ นี่นะคะก็คือบรรยากาศยามเย็นนะคะแม่สาวๆของเราก็ได้มาอาบน้ำแล้วก็สดชื่นคึกคักบัวตองจะรอพี่นะคะไม่ยอมไปก่อน <laughs> จะไปไหนนั่น <laughs> บัวตองจะไปไหน <laughs> บัวตองเองก็ไม่ใช่ย่อยนะคะการล่าเริงนะคะแม่ๆเห็นว่าคำเหมือนล่าเริงสุดยอดแล้วมาเจอบัวตองนี้ยิ่งสุดยอดกว่านะคะนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะคะยังไงเองน้องไพเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไพเองก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่ FC ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ